ชัดเจนจากปากแอฟทักษอรถึงความรักกับนนกุล คุยกันเรื่อยๆ มาปีกว่าแล้ว ชัดเจนครั้งแรกสำหรับความสัมพันธ์ของแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์โดยล่าสุดค่ะแอฟได้เผยว่าเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน และพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มจากคุยเรื่องการแสดง acting มาสู่สถานะคนคุย พอได้แลกเปลี่ยนมุมมองอื่นๆ ก็รู้สึกว่าดี ที่รู้สึกว่าพิเศษมากขึ้นก็คือช่วงงานศพของคุณพ่อ รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเราทางนนท์เป็นคนขอพูดถึงความสัมพันธ์ก่อน เขาเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว ตอนที่เขาสัมภาษณ์เขามีการพูดคุยกับเรามาก่อนอยู่แล้วว่า เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่าย ที่เขาบอกว่าจากแฟนไปภรรยาคือติดจรวด ขอบคุณเขามากที่เขาให้เกียรติเรามาก ในแก๊งก็บอกว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ในส่วนของเสื้อคู่ก็คือไม่ได้นัดกันเป็นความบังเอิญ เข้าใจที่ทุกคนเป็นห่วง แต่สำหรับแอฟเชื่อว่าความรักยังเป็นสิ่งที่ดี ถ้าความรักเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับเราก็เป็นเรื่องที่ดี พอหลังจากที่เปิดตัวคือสบายขึ้น จะไปไหนมาไหนก็ง่ายขึ้น โดยรวมไลฟ์สไตล์คือไปด้วยกันได้ ถ้าไม่ได้เจอกันเราก็ต่างคนต่างหยอดกันผ่านทาง ไอ จี แอฟทักษอรกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ